ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส สาขาดอนตูม ในสังกัดสำนักงานธกส จังหวัดนครปฐม บริหารงานโดย นางสาวนิสาพิสูจน์ ผู้จัดการสาขาดอนตูม มีพนักงาน ผู้ช่วยพนักงานและลูกจ้าง รวมทั้งสิ้น สิบห้า คน ธกส สาขาดอนตูม ตั้งอยู่เลขที่ สองหนึ่งสองทับสอง หมู่ที่หนึ่ง ถนนนครปฐมดอนตูม ตำบลสามงาม อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม สามารถเดินทางได้สะดวก เนื่องจากอยู่ติดถนนใหญ่ มีป้ายบอกสถานที่ตั้งชัดเจน และมีระบบขนส่งสาธารณะเข้าถึงง่าย ลูกค้าของธนาคารส่วนใหญ่จะใช้รถจักรยานยนต์และรถยนต์ส่วนตัวในการเดินทางมาใช้บริการ ซึ่งธกส สาขาดอนตูมได้จัดสถานที่จอดรถไว้อย่างกว้างขวาง สะดวกและปลอดภัย เพียงพอต่อจำนวนผู้เข้าใช้บริการในแต่ละวัน ธกส สาขาดอนตูมจึงเปิดให้บริการทางการเงิน และเปิดให้บริการด้านสินเชื่อทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ผลัดเปลี่ยนการให้บริการอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีหยุดพักเที่ยง ธกส สาขาดอนตูม ออกแบบผังงานและระบบการให้บริการโดยคำนึงถึงความสะดวกรวดเร็ว โดยจัดทำระบบคิวเพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม ด้วยเครื่องกดคิวอัตโนมัติ ที่จุดก่อนเข้ารับบริการมีพนักงานคัดกรองผู้รับบริการเบื้องต้น ในจุดให้บริการและสร้างระบบงานที่อำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่รองรับปริมาณการเข้าใช้บริการของลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงจัดทำป้ายกำหนดผู้รับผิดชอบและหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อและช่องทางการติดต่อไว้แสดงให้ผู้รับบริการเห็นบริเวณจุดให้บริการอย่างชัดเจน เพื่อให้การบริการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าทั่วไป กลุ่มลูกค้าผู้สูงอายุ ผู้พิการและสตรีมีครรภ์ได้อย่างสะดวกและครอบคลุม ทางธนาคารได้จัดให้มีจุดบริการอยู่บริเวณชั้นหนึ่งของอาคาร โดยจัดทำป้ายบอกทิศทางในการเข้าถึงจุดบริการต่างๆ ที่สามารถสังเกตได้ง่าย พร้อมทั้งจัดพื้นที่อำนวยความสะดวก ได้แก่ พื้นที่พักคอยทางลาดสำหรับรถเข็น จุดบริการพิเศษให้ลูกค้ากลุ่มเปราะบาง ให้รถเข็นเข้ารับบริการได้อย่างสะดวกและไม่มีสิ่งกีดขวาง ธนาคารใส่ใจลูกค้าอย่างเต็มเปี่ยม โดยมีเก้าอี้พักคอย จุดให้บริการน้ำดื่ม จุดให้บริการอินเทอร์เน็ต และคอมพิวเตอร์ในการสืบค้นข้อมูล รถเข็นสำหรับผู้พิการ ห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ บริการทั้งกลุ่มลูกค้าทั่วไป และกลุ่มลูกค้าผู้สูงอายุ ผู้พิการและสตรีมีครรภ์ พร้อมติดตั้งปุ่มสัญญาณขอความช่วยเหลือ กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินในห้องน้ำ และปุ่มด้านหน้าสำนักงาน กรณีลูกค้าขอความช่วยเหลือ และพื้นที่สีเขียวสำหรับการพักผ่อนนอกสำนักงาน นอกจากนี้ธนาคารยังให้ความสำคัญด้านความปลอดภัย และจุดเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุ โดยติดตั้งป้ายแสดงเขตปลอดบุหรี่ และมีการแสดงแถบเตือนให้ระมัดระวังทางต่างระดับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อเจ้าหน้าที่และผู้มาใช้บริการ ธกส สาขาดอนตูม มุ่งเน้นพัฒนางานบริการลูกค้า ควบคู่กับการนำเทคโนโลยีมาปรับปรุงระบบงาน เพื่อศึกษาทำความเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้า ความต้องการและความคาดหวัง ผ่านช่องทางการทำแบบประเมินความพึงพอใจ ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ณ จุดรับบริการที่สังเกตเห็นชัดเจน ธนาคารนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาพัฒนาระบบการให้บริการ เพิ่มช่องทางการบริการแบบออนไลน์ โดยลูกค้าสามารถทำธุรกรรมทางการเงิน ขอสินเชื่อผ่านทางแอปพลิเคชัน BAAC Mobile และ BAAC Family และการจองคิวบริการผ่านช่องทาง เอ คิว และมีช่องทางการรับฟังเสียงของลูกค้า Voice of Customer และเพจ Facebook ธกส สาขาดอนตูม บัดนี้ ธกส สาขาดอนตูม พร้อมที่จะเข้าสู่มาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกเพื่อบริการประชาชน ให้มีความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่าย ธกส ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทย สู่สังคมที่ภาคภูมิ